อ๋อนี่เป็นทีมงานสาวๆผัวเผลอบ่ครับ โอ้ผัวเผลอเจอกันได้เป็นว่าเป็นบุญประจำปี สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะท่านผู้ชมด้วยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ แม่ครัวก็ไม่ได้พูดงามๆพี่น้อง ขนมก็เป็นตาแซ่บด้วยนี่ บ่แซ่บ บ่ ถ้าว่าบ่แซ่บก็สิขอคืนแน่นอนเนาะไปแจกแล้วเนาะ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็พบกับอันมันนอกคือเก่านะครับสวัสดีท่านผู้ชมหรือว่า FC เบิร์ดสุขุมสุคนด้วยพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็ มา ไม่เคลื่อนยังเกาะ เคลื่อนยังครับ
บุญวัดหนองป่าพง
อันนี้มื้ออื่นเด้อพี่น้องเอ้ยมื้ออื่นมื้อใดครับ
เขาลงแต่วัน เขาลงวันที่12
อ๋อลงบุญบ่ครับ
วัดหนองป่าพงของหลวงปู่ชา
อ๋อจะ มีงานในงานบุญประจำปีแม่นบ่ครับ
หลวงปู่ชา
งานบุญประจำปีหลวงปู่ชาพี่น้องอยู่วัดหนองป่าพงเนาะอาจจะเข้าหูคุ้นหู อยู่นะครับพี่น้องเพราะว่า อยู่อำเภอวารินชำราบเด้อพี่น้องเพราะว่า เป็นวัดหลวงปู่ชาวัด เพื่อจะตอบวัด
วัดบ้านพงสว่าง วัดหนองป่าพง
แม่นนะครับวัดหนองป่าพงบอกง่ายๆใช่พี่น้องนะครับบอกภาษา แม่นวัดหลวงปู่ชาวัดหนองป่าพงอำเภอวารินจังหวัดอุบลราชธานีพี่น้องเพิ่นมีบุญมีงานประจำปีพี่น้อง ก็คือกับ น้าๆนะครับญาติๆทางนาทรงเนาะเพิ่นก็พากันเฮ็ด โรงทานพี่น้องมื้อมาหันซอยเนื้อเฮาก็แล้วบ่ซอยเนื้อเฮ็ดเมนูหยังครับ
ผัดหมีผัดหมี
ผัดหมี่อ๋อผัดหมี่
ผัดหมี่ข้างในมันกำลังเฮ็ดเป็น เฮ็ดของหวาน
อ๋อข้างในเห็นมีของหวานพร้อม
มีของหวาน
เป็นเอาไปแจกโรงทานเป็นบ่ครับนี่ แจกโรงทานเนาะ โรงทานคนหลายๆนะครับเดี๋ยวถ้าไปเคยมาเนาะแต่ละปีนี่ยิ่งใหญ่แฮงเนาะพ่อใหญ่เนาะ
ยิ่งใหญ่ครับ
ยิ่งใหญ่ยิ่งใหญ่อลังการแฮง ถ้าไปเอาขนมอยู่เบิดเนาะ
คืออยู่
เอากระสอบ
วันเด็กว่ะ
เอากระสอบไปใส่บ่
ป้ายกระเป๋าพูดกระเป๋า กระเป๋าให้
เอากระเป๋าใหญ่ๆเนาะ
วันเด็กเงิน
พออยากบอกม่วนได้ซื้อไปน้องถ้าไปก็ไปเพราะ ไปเล่นไปซิมมือซื้อดอกไปน้องโรงทานเนาะเพิ่นจัด
ไป
ไปพี่น้องเดี๋ยวผมพาเข้าไปข้างในเนาะพี่น้อง ว่ามีหยังแน่ข้างในครับพี่น้องพาพี่น้องไปชมข้างในเนาะเป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆก่อนสิไปโรงทานวัดหนองป่าพงนะครับพี่น้อง วัดหนอง โรงทานนี่พี่น้อง โอ้อันนี้เจ๊จัดเองบ่นี่
แม่นค่ะหลายคนเลยค่ะร่วมทำบุญนำ
เจ๊ อ๋อเฮ็ดบุญร่วมกันเนาะ
แม่นค่ะ
สวัสดีครับ
ยูทูบเบอร์
อ๋อ โอ้แจก คนละขวดป่ะครับนี่
แม่น่ะแพ็คน้ำเป็น ไปแจก
เอาบอกให้พี่น้องฟังหน่อยสิสัมผัสสัมผัสสัมผัส
สมานบอกว่า อันนี้จะเป็นเขาจะร่วมกัน ทำบุญ ก็จะมาบริจาคสองลังสามลังร่วมกัน เพื่อที่จะเอาไปแจกที่วัดหนองป่าพงค่ะ เอาเขาไปทางในโซนทางในก็จะมีแบบให้พระแม่ชีแล้วก็ผู้ปฏิบัติธรรมค่ะ
อ๋อนะครับ
แม่น กำลังแพ็กกันเลยค่ะ
เอ๊ะ น้องบาสกำลังแพ็คพี่น้อง
อิ่มบุญอิ่มบุญ
เยี่ยมบนเนาะนะครับ
มาเด้อพี่น้องไม่บุญน้ำกัน
แมนนะครับ เป็นบรรยากาศ
บริจาคหลายปีแล้วค่ะ
เอ้ามันบ่ได้จัดหลายปีบ่โอ้บ่
ค่ะโควิดไง
ได้จัดหลายปีเลยพี่น้องเพราะว่าเป็นบุญประจำปี สวัสดีค่ะยังสวัสดีค่ะท่านผู้ชมด้วย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เออ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมด้วยค่ะ อันนั้นเบล สวัสดีค่ะโอ้น้องเบลก็ น้องเบลทำอะไรครับวันนี้
พาพี่อันไปดูทำขนมเขาตรงไหน
น้องเบลทำอะไรครับวันนี้
ก็จะมี บัวลอยขนมบัวลอยไปทายเลย
ไปพายางไป บอกที่ล่า ไอ้พายาง จะว่ามันจะได้เบิ่งเจ้าของแต่ละ
มอเอามันอู เดี๋ยวยางน้ำก่อนได้วะ
มันจะได้เบิ่งเจ้าของ สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
ช่องน้องอัน
อันซ่องยังก่อนนี่ซ่องยังก่อนนี่
ช่องอันบ้านนอกครับ
อันมัน
นอกชมไปแน่เด้อลูกเด้อ
อันนี้
ไปติดตาม
แม่ครัวก็ไม่ได้พูดงามๆพี่น้อง ขนมก็เป็นตาแซ่บด้วยนี่ บ่แซ่บ บ่ ถ้าว่าบ่แซ่บก็สิขอคืนแน่นอนเนาะไปแจกแล้วเนาะ นี่แนวกินแรกบ่ครับนี่ แนวกินแรกพี่น้องตำบักหุ่งลาวๆนะครับ ปลาแดกนัวๆนะครับพี่น้อง
ค่ะน้องแฟมสวัสดีค่ะช่องหน่อยโน้โน้โน้
นี่ สวัสดีค่ะ <laughs> เป็นบรรยากาศเล็กๆน้อยๆพี่น้องก่อน เขาเริ่มมื้อใดครับแม่เริ่มตะวันแล้วบ่ โอ้เริ่มตั้งแต่12
เริ่มวันนี้17ค่ะแม่นสองหมื่นละบ่
โอ้เริ่มสองมื้อแล้วบ่
แม่นสองหมื่นนี่ติ
โอ้งานเขามีจักมื้อนะครับ
ฮอด16คนติ17ตักบาตร
โอ้ฮอด 17อันนี้เมนูหยังครับผัดหมี่ไอ้ลวกเลือด
แม่น ผัดหมี่ลวกเลือดต้มเลือดผัดหมี่
อ๋อนี่เป็นมีเมนูผัดหมี่ลวกเลือดเอ้ยผัดหมี่มื้ออื่นนะครับเนาะ
แม่นค่ะ
โอ้เป็นแต่ได้บุญหลายให้พี่น้องเพิ่น ทีมงานนานาเนาะ <laughs> พากันเฮ็ดโรงทานพี่น้องโรงทาน จักปีแล้วครับว่าบ่ได้จัดเป็น3ปีเลยเนาะ อาจจะ3ปี ค่าโควิดพี่น้อง ส่วนมากก็จะเข้าหูคนหูคนอุบลพี่น้องวัดหนองป่าพงนะครับพี่น้องวัดหลวงปู่ชา เฮานั่นเองนะครับพี่น้อง ใครว่างก็มาทำบุญทำทานนำกันเด้อพี่น้อง นี่
ตายแล้ว มันก็ไม่
อันนี้บัวลอยเป็นบ่ครับ ตั้งแต่ บัวลอย
บัวลอยค่ะ อร่อยมากเลยนะคะบัวลอย
บัวลอยบัวลอยอัญชันบ่ครับ
มีอัญชันอัญชัน
อ๋อ
ใช่ค่ะมีอัญชันกับมัน
อ๋อมีอัญชันกับมัน
มันเทศภาษาไทยเขาเรียกอะไรฟักทองก็มีว่า
อ๋อบักอึบ้านผมเอิ้นบักอึ
ตัวนึงที่ปั่นแล้ว
อ๋อโอ้ โอ้
อันนี้ชวน แบบชวน
มีแต่ สาวๆเฮ็ดปั่นลูกกลมๆงามๆพี่น้อง
สาวสาวตามมุนแล้วนี่ก่อนไม่ไงจ้ะ
เป็นอ๋อนี่เป็นทีมงานสาวๆผัวเผลอบ่ครับ
ผัวเผลอเจอกัน
โอ้ผัวเผลอเจอกันได้พี่น้องทีมงานนี่ บ่หยอกบ่ม่วนนะครับพี่น้อง <laughs> อย่าด่าผมเด้พี่น้องผมบ่หยอกกับแม่ๆน้าๆกับพี่ๆเนาะนะครับพี่น้อง <laughs> นี่คนสวยนี่ มานี่ได้เลย เอาสวัสดีค่ะดีๆ
สวัสดีค่ะสวยๆสวัสดีค่ะสวย
ขึ้นแนวนี้ไม่ได้ไม่ได้สั่น
แบบไหน
จับหนึ่ง
นี่เหรอ
ไม่ได้บสั่นแห้ง อย่าแกล้งแห้งนะครับแกล้งค่อย
โอเค
ๆมาเนี่ย มาพอกันพอกันวะ
ให้น้องอันแพ็คของทำบุญซอยกันนะคะบาทนี้ สวัสดีค่ะ บรรยากาศนะคะกำลังแพ็คของค่ะ ไม่ได้ กล่องมาสิ บรรยากาศการแพ็คของไปทำบุญวัดหลวงปู่ชาเฮาเด้อจ้าบาทนี้ ม่วนขนาดพี่น้องเลย นี่แหละเนอกบรรยากาศ บ้านเฮา มาเอาบุญนำกันเด้อพี่น้อง วัดหนองป่าพง
จักอัน
บ่ได้จัดหลายปีแล้วจ้ะ
จักอันวะ 36บ่
อันนี้ก็จะเป็นน้ำโชกุนนะคะ
อันนี้ไปเอาน้ำโซ่กุลบ่
น้ำผลไม้แม่น
อ่ะโฆษณาโฆษณาพี่น้อง
น้ำผลไม้มีวุ้นแซ่บขนาดพี่น้องเห็นอยู่ไสก็ซื้อกินได้เด้อจ้าอุดหนุน
โฆษณา โฆษณาต้องเขาเลยพี่น้อง
สปอนเซอร์ต้องเอาแล้วเนาะ
มาบ่ทันโทษพี่น้องมาซ่า ประเทศจนสิแล้วแล้วนะครับพี่น้อง
เฮ็ดไปเรื่อยๆ
มาหันเฮ็ดยังซอยเหนือให้นะครับเมนูหยัง
ซอยเนื้อเฮ็ดผัดหมี่จ้ะ
อ๋อซอยเหนือผัดหมี่
แม่น
อ่านมาเนี่ยเพื่อน มาดีนะ มาสามารถ
ถ้าน้องอันอยากอยู่ต่อแพ็คฮอด ตี 1ตี 2แพ็คเข้าวัดมื้ออื่น
โอ้ เอายังมาแพ้กับมัน
จะแบบว่า บัวลอยแม่นบ่ เฮาเฮ็ดเป็นของหวาน เฮาก็จะแพ็คใส่ถ้วยไปให้เพิ่นข้างใน
เอามาได้บ่
อันนี้เพิ่นจะเอาไปถวายพระแม่ชีแล้วก็ผู้ปฏิบัติธรรมข้างใน
อ๋อ ไปถ่ายยายเลยบ่ยายเด้อเฮ็ดสมาธิกล่องเลยเบิ่งจากเพื่อนแล้วเบิ่งจากของ
ก็จะมีเด็กๆเป็นให้กำลังใจนะคะ นี่ก็จะ พาชมบรรยากาศทั่วๆนะคะ นี่ก็อีพ่อเฮาเด้อเนี่ย90จักปีแล้วพ่อ
เก็บพอดี
90พอดีเด้อนี่แข็งแรงขนาดเด้อค่ะนี่ อยู่นำลูกนำหลาน เป็นผู้อัน พาลูกพาหลานทำ บรรยากาศมีแต่ลูกแต่หลานเราได้นี่เหลนโหลนก็มี90ปี เดี๋ยวสิพาชมบรรยากาศนะคะ อันนี้กำลังเตรียมเครื่อง เตรียมของที่จะ เตรียมไปมื้ออื่นเช้าค่ะ
มาจ้ามาบุญนำกัน
เป็นจั่งไหนคะ อิ่มบุญบ่คะ
ปีจ้า บุญวัดหนองป่าพงของปู่ซ่าบ้านเฮาเด้อค่ะเด้อ
ไปชมเจ้าของในอัน YouTube เด้อจ้า คนติดตาม 6,000 คนละได
มาค่ะมา ค่ะบุญค่ะบุญบ้านเฮาบุญใหญ่ตัวบุญประจำปีค่ะ
อัดฝากได้แล้วน้ำควันเด้ออันบ้านนอกเด้อลูกเด้อซองให้แม่แน่
จ้า
ของลูกชายแน่
ยายก็ปั้นแป้งแล้วยายก็มาเชียร์บอลแล้วกับดองเล่า
ได้เสียบอลละจ้ะ
เชียร์บอลกับดองเล่าจ้ะ
กินข้าวว่าแม่ป้อนข้าวกินข้าวว่านั่น
นี่สิปั้นใหม่จ้ะ
วันชนะก็จะมาปั่นแป้งใหม่
แผนกกินข้าวก็มีค่ะ นี่แผนกกินข้าวค่ะ อันนี้จะเป็นแม่ครัวหลักของเฮาเด้อค่ะย่าหนูเอง ย่าผา ก็จะเป็นผู้พานำการทำอาหาร ทุกงานค่ะ มีแต่เราพาเฮ็ด มื้อนี้ก็จะเตรียมของเป็นขนมบัวลอยของหวาน แน่น้องอันเนาะแพ็คน้ำแล้วแล้ว
นี่พี่น้องให้ เจ้าของบ้านหรือญาติทั้งงานพี่น้องถือกล้องให้เป็นเกียรติหลายนะครับพี่น้อง
ถ้ากล้องสั่นก็อย่าว่ากันเด้อจ้ามือใหม่
เดี๋ยวมีเงินจะไปซื้อโทรศัพท์ใหม่พี่น้องเอามือซ้ำนี่อดสาเบิ่งซะก่อนเด้อพี่น้องมันก็สิสั่นแน่เนาะ
สั่นแน่บ่เคย
มือกล้อง
ถือ
ว่ามันตึงบ่โทษบ่ว่ามัน
ตึงแฮงเก่งแฮง
จักแก้วแล้วจักแก้วแล้ว
ไม่ย่านนั้นท่านผู้ชมเพิ่นตาลายนะเราต้องถือนิ่งๆแน่เด้
มันต้องใส่จัก4-5แก้วมันยังนิ่ง
โอ้ยหัวสักไปเลย
หัวสักไปเลยเป็นบ่
<laughs> แม่น
เอาเป็นหัวควันแม่มันบ่นี่ มือล่างยังว่ามือนั่นฮะ
<laughs>
มือล่างยังบ่
อยากซอยแท้ๆได้นั่น
สาวๆมีแต่ทีมงานสาวๆมาซอยพี่น้อง
แม่น มื้ออื่นก็สิไปวันเด็กหาพี่อันตินี่
ไปหาพี่อันเด้อมือบ้านเด็กเด้อ เดี๋ยว
ไปเบิ่งเครื่องบินติล่ะ
ไปหาพี่อันเด้อ
พี่อันเป็นทหารอยู่อัน กองบิน21
พาเด็กหน่อยไป เด็กไปบนเครื่องบินนะครับ
เขาออกมาให้เบิ่งอยู่บ่พี่อัน
เดี๋ยวแต่พาไปนะครับ
เครื่องบิน
เขามาโอ้ยหลายลำเป็น10แล้วกับบินโซ่พร้อม
โอ้บินโซ่พร้อม
มีบินโซ่พร้อมนะ เขาเปิดตั้งแต่8 โมงเช้าฮอด4 โมงแลงมาหนึ่ง มีขนมขนมมี ให้หน่อยไปเล่นของเล่น
มีขนมแจกพร้อม
ของเล่นด้วยเหรอ
พอดีละพา
มีของเล่นด้วย
เด็กๆไป
ของเล่นฟรี
อุ้ยมีของเล่นฟรีด้วย
พี่อันอยู่ตรงชิงช้าม้าหมุน
โอ้มีม้าหมุนด้วย
หาพี่อันเด้อ เดี๋ยวแบนเสียง
ต
พี่อันเสียงขนมไปให้
ื่นเต้นแล้วตื่นเต้นแล้ว เออเด็กตื่นเต้นแล้ว
พี่อันหาพี่อันเด้อพี่อันจะเสียขนมไปให้เด็กหน่อยพี่น้อง ใครหัวจักผมก็จะเสียงไปให้แล้วใครบ่หัวจักผมก็สิให้ไปหาเอาเองโอ้ไม่บ่เลยพี่น้อง
<laughs> หยอกหยอก
หยอกได้อพี่น้อง จะได้กระเรียนเส้นเด้อพี่น้อง อันนี้ก็เป็นมื้อนี้วันไทยพี่น้องมื้อนี้
อ่า
ก็สิ
แผนกผลิตขนมก็มี
แล้วก็
แผนกเชียร์กีฬาก็มี
มาบ่ทันตอนซอยเนื้อ ซอยเนื้อเฮ็ดหยังก่อน
ซอยเนื้อเฮ็ดผัดหมี่
อ๋อซอยเนื้อเฮ็ดผัดหมี่
เนื้อหมูแม่น
ครับพี่น้องคลิปนี้ก็เสียไว้เพียงส่ำนี้นะครับพี่น้องคลิปหน้าจังพอกันใหม่เนาะนะครับก็ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด เพื่อเป็นกำลังใจอันวันนอกกันเด้อพี่น้องพอได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆให้พี่น้องเบิ่งนะครับก็
อย่าลืม กด Subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้งติ้ง
จะได้ก็อย่าลืม เบิ่งโฆษณาให้อันวันนอกกันเด้ออย่าฝากกดข้ามนะครับพี่น้อง <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจอันวันนอกเนาะนะครับ
อ่า
สำหรับคลิปนี้ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้แหละพี่น้องมา
อ่า
เก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งงานวัดหนองป่าพงนะครับพี่น้อง
อ่า
บ๊ายบาย
โอเค bye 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 กล้องหน่อย bye bye ย บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายหน่อย ไปดูในช่องเด้อ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายอ่ะ เธอ เธอ
บ๊ายบายกล้องได้เด้อ
บ๊ายบาย
นี่พี่น้อง
มาเอาแม่นี่
นี่ให้หน้าตามือกล้องให้ไปโซ่บันนี่ติบ๊ายบาย
มือกล่องอ้วนเนี่ยค่ะ
นี่แหละหุ่นกำลังกอดอุ่น บ๊ายบายนะครับพี่น้องจะพบกันไหมเนาะนะครับ บ๊ายบายครับ เอ๊ะบาย นี่บ๊ายบาย คลิปนี้เอาท่านไปเลยพี่น้อง <laughs> บรรยากาศทีมงานหน้าบ้าน